ถัดมาหลังจากนั้นประมาณตีสองห้าสิบนาทีก็มีรูปคุณกติกพร้อมระบุว่าขอผู้ใจดีปล่อยเพจให้เราหน่อยเราจะเปิดวีรกรรมเพื่อนรักของเราใน ไอ จี
อืมค่ะ
ยังมีการขุดอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเวลา หกนาฬิกาสามนาทีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ก็ยังคงเป็นรูปคุณกระติก พร้อมระบุข้อความว่า เพื่อนรักเลิกทำนิสัยขี้โกงขี้ขโมยได้แล้วค่ะ ช่วยติดตามเพจนี้นะคะ เราจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดในเพจนี้เท่านั้นนะคะ วงเล็บ Happy Melon Official ค่ะ ส่วนเวลา หกนาฬิกาสิบสี่นาทีค่ะ เป็นรูปกรอกยานะคะ พร้อมแคปชั่นคือ ลิงก์ของ Facebook Happy Melon Official ค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสองนาทีค่ะ ก็คือลงรูปที่เคยลงไปก่อนหน้านี้ ในเพจ Facebook Happy Melon พัชรวิรพงศ์ ระบุข้อความเดิมค่ะ ก็คือเรายังไม่ไปไหน เรายังรอความจริงจากปากทั้ง ห้า คนอยู่ แต่ถ้ายังไม่พูดความจริง เราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกันว่าเหตุเกิดบนเรือคืออะไร ลบข้อมูลมือถือ อย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้ หรือไอเพื่อนรัก แล้วก็เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะ ก็เป็นรูปของคุณแซนดี้ แล้วก็กระติกค่ะ ระบุข้อความว่ายังมีความจริงอีกมาก ก่อนเผาเรา ปิดเฟซเรา อย่าคิดว่าจะปิดปากเราได้หรอ ไอเพื่อนรัก แล้วก็เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ ลงรูปคุณโรเบิร์ตด้วยค่ะ พร้อมระบุข้อความว่า พี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรม หนูถามว่าจะไปทำไมคะ เขาบอกว่าจะไปรอเพื่อน ถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหม ต้องตามต่อค่ะ
คือนี่เป็นการรวบรวมมาเฉพาะบางส่วน
ค่ะ
เท่าที่เราเนี่ยจะสามารถติดตามได้ในทุกช่องทางแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง เป็นคลิปจังหวะที่
อืม
อ่า
คุณกระติกเนี่ยพยายามที่จะขึ้นเรืออ่ะอันเนี้ยให้ลองนึกภาพตามว่าถ้าอยู่บนเรือเนี่ยคลื่นยังแรงแต่ริมฝั่งเป็นยังไงอ่ะดูคลิปกันค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าลองดูลองดูรองเท้าส้นสูงลองดูลองดูลองดู เออไป อ่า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  เออไม่รอดไม่รอด ไม่รอดเว้ย อ่าอ่าลองดูลอง
อืมค่ะ
ได้ยินเสียงพูดใช่ไหมน้องคาเลนเป็นเสียงใครคุณคุณไหม
ใช่ค่ะ ของคุณแตงโมค่ะ
เสียงเหมือนคุณแตงโมเลยนะก็ต้องเป็นเสียงคุณแตงโมอยู่แล้วล่ะนะ
อืม ใช่ค่ะ
คือเนี่ยจากในคลิปนี้นะคะเป็นลักษณะที่ว่าคุณกระติกเนี่ยจะใส่ส้นสูง
อืม
ขึ้นไปที่เรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ
แต่ก็ดูก่อนสิคลื่นน่ะมันแรงนะตรงที่เป็นโป๊ะเรือใช่ไหมมันจะลักษณะเหมือนอะให้นึกภาพคลื่นมันจะไม่ได้อยู่นิ่งแล้วหน้าไปตามน้ำพอมันมีคลื่นกระทบเนี่ยมันก็มีการกระเพื่อม
อืม ค่ะ อืม
นั่นแหละฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะขึ้นไปที่เรือสปีดโบ๊ทแล้วสวมส้นสูงมันย่อมไม่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ได้แน่นอนคุณกระติกเธอก็เลยตัดสินใจที่จะถอดรองเท้าแล้วก็เหมือนอะขึ้นเรือไปโดยที่แบบถอดรองเท้าส้นสูง
อืม
อันนี้คือมันถูกเปิดเผยเพราะมีคนสงสัยว่า เนี่ย คุณแตงโมจะปัสสาวะท้ายเรือจริงเหรอ
อืม
ในเมื่อขณะที่อยู่บริเวณริมฝั่ง คลื่นยังแรงขนาดนี้ไม่สามารถทรงตัวได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
จะไปปัสสาวะได้ยังไง
อืม
จะไปเกาะคุณแซนแล้วยังไง คือแสดงว่าบนเรือเนี่ยมันต้องกระเพื่อมหนักมาก
มันต้องโคลงเคลงกว่านี้มาก